大家好สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับเราชื่อนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนวันนี้นะคะป.3 นักเรียนจะได้เรียนในเนื้อหาบทที่ 12 นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ我爱喝果汁นะคะ我爱喝果汁ก็คือจะแปลว่าฉันเนี่ยชอบดื่มน้ำผลไม้นะคะ果汁นะคะ แปลว่าน้ำผลไม้นะและ喝แปลว่าดื่มอ้ายก็คือรักหรือชอบวอก็จะแปลว่าฉันนะคะเรามาเริ่มกันที่คำศัพท์เลยนะคะคำศัพท์ ด้านบนนะคะจะเป็นคำอ่านของคำศัพท์นะคะ ส่วนคำแปลในอันนี้นะคะ เราชื่อไม่ได้ใส่เพราะว่ารูปภาพก็คือชัดเจนแล้วว่าเป็นน้ำเป็นชาเป็นกาแฟนะคะคำแรกค่ะ ฉุยนะคะฉุยนะคะฉุยแปลว่าน้ำนะคะน้ำเปล่าน้ำดื่มนะคะต่อมาฉานะคะฉาก็คือ ชานะคะชาคาเฟยนะคะคาเฟยก็คือกาแฟนั่นเองนะเรามาอ่านออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ ฉุยฉุยน้ำน้ำเปล่านะคะฉาฉาก็คือชาคาเฟยคาเฟยก็คือกาแฟนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะอันนี้ เมื่อสักครู่นี้เราชื่อไม่ได้ใส่ความหมายเนาะไม่เป็นไรอันนี้เราใส่ความหมายมาให้นะคะ กัวจือนะคะกัวจือนะกัวจือคืออะไรน้ำผลไม้นะคะ เคอเลอร์นะคะเคอเลอร์ โค้กนะคะโค้กต่อมา牛奶牛奶นะคะ牛奶คืออะไรคะนมนะคะนมนะคะ ต่อมา你喝什么呢你喝什么呢เป็นประโยคว่าคุณดื่มอะไรนะหรือคุณดื่มอะไรล่ะเขาบอก我喝นะคะไม่ใช่你喝นะเด็กๆที่เพิ่งเขียน ตรงนี้ต้องเป็นวอนะคะวอ喝นะคะวอ喝我喝果汁呢นะคะคือฉันเนี่ยดื่ม น้ำผลไม้ แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราดื่มผลไม้ดีกว่าดื่มน้ำผลไม้ดีกว่าอะไรแบบเนี้ยนะคะฉันดื่มน้ำผลไม้นะคะถ้าแปลเป็นประโยคสวยๆนะ อีกครั้งหนึ่ง你喝什么คุณดื่มอะไรล่ะ我喝果汁呢ฉันดื่มน้ำผลไม้นะคะ คนนี้เขาถามว่าจะดื่มอะไรคนนี้บอกดื่มน้ำผลไม้ต่อมาค่ะ 你喝咖啡吗你喝咖啡吗คุณ ดื่มกาแฟไหมเขาบอก不喝ไม่ดื่ม我口喝ก็คือ โค ไม่ใช่เราชื่อพิมพ์ผิดนะคะตรงนี้ไม่ใช่ตัวฮอนกฮูกนะคะ โคเคอนะคะโคเคอคือกระหายน้ำนะคะกระหายน้ำนะ ปู้เฮอวอโคเคอก็คือ ไม่ดื่มฉันรู้สึกกระหาย วอเสี่ยงเฮอฉุยอยากดื่มน้ำเปล่านะคะเขาถามว่าจะดื่มกาแฟไหม เขาบอกว่า我渴我口渴คือฉันเนี่ยกระหาย รู้สึกกระหายเหมือนคอแห้งนะคะก็คือ我想喝水ก็คืออยากดื่มน้ำเปล่านั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมาหนีป้าปะ喜欢喝茶吗你爸爸喜欢喝茶吗นะคะ พ่อของเธอชอบดื่มชาไหม คำตอบคือ我爸爸喜欢喝茶พ่อของฉันชอบดื่มชานะคะเขาถามว่าชอบดื่มชาไหมคือคุณพ่อเนี่ยชอบดื่มนะคะอีกครั้งหนึ่งนะ สี่ประโยคนี้ค่อนข้างยากนะคะ你喝咖啡吗นะคะ你喝咖啡吗ก็คือคุณดื่มกาแฟไหมปู้เฮอนะคะไม่ดื่ม我口渴ก็คือฉันรู้สึกกระหาย คอแห้งนะคะ我想喝水ฉันอยากดื่มน้ำเปล่า你爸爸喜欢喝茶吗พ่อของเธอเนี่ยชอบดื่มชาไหมเขาบอกว่า我爸爸喜欢喝茶พ่อของฉันชอบดื่มชานะคะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ให้หนูเขียนคำอ่านคำแปลไว้นะคะดูเหมือนเยอะนะดูเหมือนจะเยอะแต่ว่า ความหมายมันนิดเดียวเราชื่อทำตัวใหญ่ก็เลยดูเยอะไปเลยนะคะ ถ้าไม่เสร็จให้คุณครูกด stop ไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยไป หน้าถัดไป อันนี้เป็นการอ่านเฉยๆนะคะการอ่านเฉยๆ 水อ่านตามเราชื่อนะคะ水水น้ำฉา ฉาชาน้ำชา คาเฟยคาเฟย กาแฟ กัวจือกัวจือน้ำผลไม้ 可乐可乐ก็คือโคลานั่นเอง 牛奶牛奶นม 喝喝ดื่ม 口渴口渴กระหายน้ำนะคะ เสี่ยงเสี่ยง อยากจะหรือคิดจะนะคะ หรือว่าอยากก็ได้เนาะ เนอก็คือล่ะ เป็นคำเป็นเหมือนเติมน้ำเสียงเข้าไปค่ะว่าเสียงเฮอ可乐เนออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ เหมือนเป็นน้ำเสียงของเรานะคะ อ่ะอันนี้คำศัพท์ไม่มีอะไรนะคะ ต่อมานะคะคำนี้เราชื่อจะพูดและหนูก็ใส่ A B C D นะคะเอาไว้ท้ายข้อตรงนี้นะคะจะพูดไม่เรียงนะคะ จะพูดไม่เรียงคำแรกบอกก่อนอันนี้กาแฟ น้ำเปล่า ชา น้ำผลไม้ โค้กแล้วก็นมนะคะคำที่หนึ่งนะคะ ข้อแรกคำที่หนึ่งเราจะพูดว่า คาเฟย คาเฟยนะคะ คาเฟย หนูคิดว่า A B C D E หรือ F นะคะ คาเฟย ต่อมาข้อสองเราจะพูดว่า นิ้วหน่าย นิ้วหน่ายนะคะ นิ้วหน่ายแปลว่าอะไร หนูก็เอา A B C D E F มาใส่นะคะ คิดว่าข้อไหนถูกเลือกมาหนึ่งอันนะคะ ต่อไปข้อสาม可乐นะคะ 可乐可乐ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่กัวจือกัวจือนะคะกัวจือคืออะไร สุดท้ายข้อห้าชุยชุยชุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งคาเฟย คาเฟย ข้อสอง牛奶牛奶ข้อสาม可乐可乐ข้อสี่果汁果汁ข้อห้า水水โอเคนะ ทีนี้เรามาเฉลยกันพร้อมๆกันเลย ข้อหนึ่งเราชื่อบอกว่าอะไร คาเฟยนะคะ คาเฟยตอบ A นะ ใครตอบถูกปรบมือให้ตนเอง ต่อไปข้อสองเราชื่อพูดว่าอะไรคะ ข้อสองข้อสอง牛奶นั่นเอง牛奶นะคะ ก็คือตอบ F 牛奶นม ต่อไปข้อสาม可乐可乐นะคะ可乐 E ต่อไปข้อสี่ กัวจื้อกัวจื้อนะคะกัวจื้อตอบดีน้ำผลไม้นะคะต่อไป ชุย ชุยนะคะชุยก็คือ น้ำเปล่านะคะน้ำเปล่านั่นเองใครตอบถูกหมดเลยคะเก่งมากปรบมือให้ตนเองนะคะทีนี้สมุดนะคะสมุดของเราก็คือจะให้หนูเนี่ย เลือกมา1อันคำศัพท์นะคะแล้วก็วาดภาพนะคะวาดภาพคำศัพท์ หน้านั้นเนี่ยวาดภาพคำศัพท์เลย สมมุติว่าเราซื้อเลือกโค้กมานะคะเราซื้อก็เขียนวันที่เสร็จปุ๊บ แล้วก็เขียนคำศัพท์นะคะเขียนคำศัพท์แล้วก็ ไม่เขียนคำศัพท์ เขียนวันที่เสร็จเขียนโจทย์คำสั่งนะคะแล้วก็วาดภาพจากนั้นเขียนคำศัพท์ไว้ด้านล่างนะคะคำศัพท์นะคะพร้อมพินอินนะคะแล้วก็ความหมายนะคะ1คำนะคะ1คำเลือกเอาเลยเอาน้ำดื่มอะไรนะคะอาจจะเป็นกาแฟโค้กนมชาน้ำผลไม้หนูเลือกมาแค่1คำนะคะแล้วก็เขียนให้สวยงามนะคะคะแนนสมุดเราชื่อมีให้นะตั้งใจทำนะคะเมื่อสมุดเสร็จแล้วนะคะสามารถให้ตัวแทนห้องหรือหัวหน้าห้องนำมาส่งเราชื่อได้ที่ห้องป.2/5 ได้เลยนะคะขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานเขียนให้สวยงามนะคะโอเคสำหรับวันนี้เราชื่อฝากไว้เท่านี้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้าบ๊ายบายใจเจียน